มีความสุขกันทุกคน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่นะ วันอาทิตย์ที่ 2 กันยา เผลอแป๊บเดียวจะกลางพรรษาแล้ว วันเดือนปีนี้เร็วไว จะพากันประมาท พากันวิเคราะห์ทำความเข้าใจสำรวจใจของเราแต่ละวัน ทุกวันทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออกมีแต่เรื่องของเรา รู้การเกิดการดับรู้การ ขัดเกลากิเลส อย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลา งานสมมุติเราก็พยายามทำให้ดี อะไรที่จะเป็นประโยชน์เราก็พากันทำ ประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกล เราก็พลอยได้รับประโยชน์ในสิ่งที่เราทำคนอื่นก็พลอยได้รับประโยชน์ในสิ่งที่เราทำทุกคนเกิดมาเท่าไหร่ ถึงเวลาตายก็ตายหมด เพราะว่ามีการเกิดก็มีการดับ เพราะว่าคนเราเกิดมาแล้วก็รีบตักตวง รีบ พิจารณา สร้างคุณงามความดีแก้ไขจิตใจของเรา ให้เข้าถึงความบริสุทธิ์ความหลุดพ้น โอกาสมีมากมายขณะที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มนุษย์เรานี่แหละที่ เข้าถึงธรรมได้มากที่สุด พระพุทธองค์ท่านถึงได้อุบัติมาเกิด ในภพของมนุษย์ แล้วก็มาค้นคว้าทำความเข้าใจ ชี้แนะแนวทางเห็นหนทางเดิน เห็นหนทางเดินในทางที่ ไม่ต้องกลับมาทุกข์ทรมานอีก การเกิดเป็นทุกข์ไม่ว่าเกิดทางด้านรูปธรรมไม่ว่าเกิดทางด้านนามธรรมทางด้านจิตใจ แต่เวลานี้เราเกิดมาอยู่ในภพของมนุษย์ ตัวใจของเรามาสร้างภพมนุษย์ พระพุทธองค์ท่านถึงให้เจริญสติหรือว่ามาสร้างผู้รู้ลงที่กายของเรา เข้าไปอบรมใจของเราจนเห็นเหตุเห็นผล จนใจคลายออกจากขันธ์ห้าคลายความยึดมั่นถือมั่น คลายความหลงหรือท่านเรียกว่า สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกใจคลายออกจากความหลงคลายออกจากขันธ์ห้าในส่วนนามธรรมมีกันทุกคน ถ้าเรามาเจริญสติเข้าไปวิเคราะห์จำแนกแจกแจงดู ส่วนศรัทธาการทำบุญให้ทาน รู้สึกว่ามีกันเต็มเปี่ยม แต่การเจริญสติอาจจะมีเป็นบางช่วงบางครั้งบางคราว ไม่ต่อเนื่องไม่สามารถที่จะเอาไปใช้การใช้งานได้การควบคุมใจอาจจะมีเป็นบางครั้งบางเรื่อง จะเข้าไปดับทุกข์ได้จริงๆต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศ เจริญสติเข้าไปอบรมใจจำแนกแจกแจงแยกแยะ อะไรคือกองวิญญาณอะไรคือกองสังขารกองรูปกองนาม รู้ความเป็นจริงหนุนกำลังสติปัญญาไปใช้ ทุกเวลาทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้น จะลุกจะก้าวจะเดินจะเข้าห้องส้วมห้องน้ำใจปกติทำกับข้าวกับปลาใจปกติรับประทานข้าวปลาอาหาร ใจก็ปกติ ท่านให้รู้จักพิจารณา ส่วนมากก็ไม่ค่อยจะพิจารณากันเท่าไหร่ ทำไป ตามวิบากของกรรมทำไปธรรมชาติใจที่ยังเกิดใจที่ยังหลง การเกิดของใจมีกันทุกคน มีกันทุกคนเกิดมากเกิดน้อย ถ้าเราได้เจริญสติรู้จักลักษณะของการเจริญสติที่ต่อเนื่อง เราก็จะเห็นการเกิดของใจเห็นการเกิดของขันธ์ห้า ยิ่งมีความสุขในการดูในการรู้ว่ากิเลสตัวไหนจะมาเล่นงานเราจะมาหลอกเรา เราจะพลั้งเผลอให้กิเลสตัวไหนค่อยจำแนกแจกแจงลงไปในส่วนรายละเอียด การบวชเป็นพระการบวชเป็นชีความมุ่งหมายอยู่ที่ไหนเราพยายามให้เข้าถึงความหมายนั้นๆตามคำสอนของพระพุทธองค์ การเจริญสติเป็นอย่างนี้ สติที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างนี้ การควบคุมใจการดับการวิเคราะห์การแยกการคลาย การอนุเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ เห็นตั้งแต่ความตนี ความเกียจคร้าน นิวรณ์เข้าครอบงำอย่างนั้นใช้การไม่ได้ เราจงเป็นบุคคลที่ขยัน ขยันทั้งหมั่นเพียรทั้งภายนอกภายใน มีความรับผิดชอบมีความเสียสละ มันขัดเกลากิเลสรู้จักอนุเคราะห์ช่วยเหลือหมู่คณะช่วยเหลือตัวเองล้นออกไปสู่หมู่สุคณะ ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ความเกียจคร้าน สร้างความขยันหมั่นเพียรให้มีให้เกิดขึ้น แล้วก็ พิจารณาทั้งส่วนนามธรรมส่วนรูปธรรม ส่วนมากก็มองเห็นด้วยตาเนื้อ แต่ตาปัญญาที่เห็นการเกิดการดับรู้ลักษณะ การเกิดการดับของใจนั้น ยาก ถ้าไม่มีความเพียรที่ถูกต้องจริงๆก็ยากอยู่ เรารู้อยู่ว่าเพียงแค่เราคิดทำตามความคิด แต่พระพุทธองค์ท่านให้เน้นลงไปอีกว่า ความเกิดนั่นแหละคือความหลงอันละเอียดถ้าไม่หลงก็ไม่เกิด ในเมื่อเขาได้มาเกิดอยู่ในภพมนุษย์มาสร้างร่างกายขันธ์ห้าขึ้นมาปิดกั้นอาศัยกายนี้อยู่ ท่านก็ให้จำแนกแจกแจงว่ากายทำหน้าที่อย่างไร ใจทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร ให้มองให้รู้ให้เห็นด้วยปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนา เกิดจากการเจริญสติ สติที่ต่อเนื่องเอาไปใช้การใช้งาน จนเห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผล จนใจยอมรับความเป็นจริงรู้จักจุดปล่อยจุดวางได้ เนี่ยถ้าทำความเข้าใจได้ถูกต้อง ใจก็ยอมจำนน รู้จักอดทนอดกลั้นรู้จักหยุดรู้จักดับรู้จักสร้างตบะ เรามีโอกาสอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก การเจริญสติที่ต่อเนื่องจาก1 ครั้ง2 ครั้ง ไปเป็น10 ครั้ง20 ครั้งเป็นนาที2 นาที5 นาที10 นาที จนเอาไปใช้การใช้งานได้ จนเป็นมหาสติมหาปัญญานั่นแหละ จนปัญญาเต็มรอบ ขัดเกลากิเลสได้หมดจดดับความเกิดได้หมดจด เราก็จะอยู่อย่างมีความสุข อยู่มองโลกนี้ด้วยความว่าง <coughs> ในความว่างนั้นมีองค์ธรรมคือตัวใจนั่นแหละคือตัวธรรม ใจที่ปราศจากกิเลสใจที่ไม่เกิดเขาก็นิ่ง ใจไม่มีกิเลสเขาก็บริสุทธิ์ หนุนกำลังสติปัญญาไปทำหน้าที่แทน จะทำมากทำน้อยเอามากเอาน้อยก็เป็นเรื่องปัญญาเพื่ออย่างสมมุติไม่ให้ได้ลำบาก ก็ต้องศึกษากันทั้งพระทั้งชี ไม่ใช่ว่าไปโทษคนโน้นเป็นอย่างนั้นโทษคนนี้เป็นอย่างนี้ นี่ก็กิเลสของเรานั่นแหละมันถึงไปมองคอยจับผิดคนโน้นจับผิดคนนี้ คอยหมั่นพร่ำสอนใจของเรามองโลกในทางที่ดีคิดดีทำดีการกระทำก็ให้ถึงพร้อม ถึงจะเกิดประโยชน์ ไม่ใช่ว่าไปที่ไหนก็ที่โน่นก็ มีตั้งแต่กิเลส กิเลสเป็นหน้าตายังไงไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น คนโน่นเป็นอย่างนั้นคนนั่นเป็นอย่างนี้มีแต่เรื่องของคนอื่น แต่ที่จะเป็นเรื่องของตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา กิเลสเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกัน กิเลสต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้เขาก็หาเหตุหาผลมาหลอกล่อเหมือนกันตัวขันธ์ห้าก็มาหลอกใจ แม้แต่ใจยังหลอกตัวเอง ภาษาธรรมเรียกว่าจิตหลอกจิต มันก็หลอกแม้แต่การปล่อยวางแล้วการเกิดของใจมันก็หลอกด้วยความว่างก็มี ใจมันหยุด บริสุทธิ์หยุดนิ่งก็เหลือแต่สติปัญญาสติปัญญาก็ยังหลอกตัวเองอีกว่าเราต้องการสิ่งโน้นเราต้องการสิ่งนี้ ละเอียด สลับซับซ้อนกันมากมาย ถ้าบุคคลที่ไม่มีความเพียรจริงๆก็ยากที่จะเข้าใจอย่างน้อยๆก็อย่าพากันชิงบุญ พยายามหมั่นทำบุญหมั่นให้ทาน มีความเสียสละขัดเกลากิเลสความมุ่งหมายของการให้ทานก็เพื่อที่จะ ขัดเกลากิเลสนั่นแหละออกจากใจของเรา ใจของเราก็จะได้เบาบาง จากกิเลสต่างๆดับความโกรธให้อภัยอโหสิกรรม ใจก็จะค่อยเบาบางลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะละกิเลสออกจากใจหมดจนกว่าจะดับความเกิดของใจได้หมดจด การเกิดนั่นแหละคือความเป็นทุกข์ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิดทีนี้เขาหลงมาเกิดสร้างอะไรมากมายสร้างร่างกายขึ้นมาก็ยึดติดในร่างกายแล้วก็ไปยึดภายนอกอีก ถ้าเราเข้าใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นบุญหมด ทำกายให้เป็นบุญทำใจให้เป็นบุญยังสมมุติให้เป็นบุญ เราก็จะอยู่กับบุญตลอดบุญมากบุญน้อย ก็เป็นของเราทำมากก็เป็นของเราทำน้อยก็เป็นของเรา เห็นคนอื่นทำเราก็ปล่อยอนุโมทนาสาธุด้วย หลวงพ่อก็เพียงแค่เล่าให้พวกท่านฟังถ้าไม่ไปทำก็ไม่เกิดประโยชน์การได้ยินได้ฟังได้อ่าน ก็เป็นแค่เพียงการสื่อความหมายของสมมุติ ถ้าพวกท่านไม่พากันไปทำไปสร้างให้มีให้เกิดขึ้นให้ปรากฏขึ้นที่ใจมันก็ยากที่จะเข้าถึงทั้งที่ใจก็อยู่กับบุญนั่นแหละ นี่ก็ต้องพยายามกันตั้งใจรับพรกัน